เวลาที่ประเทศเรามีปัญหาก็เหมือนรถที่เสียอยู่เราก็มีคนช่วยอยู่แค่นี้แล้วคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันอยู่ยครับ,บครับและถ้าคนที่ช่วยอยู่อ่อนแรงลง่ะอย่าปืน,นพวกเราจะทำยังไง ลืมไว่ามีอยู่แค่ในนิทานสุดท้ดายจะโทษกันในขณะที่เรากำลังถอยหลังและบอบช้ำไปเลื่อยๆถึงเวลาแย้งที่พวกเราจะรู้จักคำ